ครับก็สวัสดีผู้ชมนะครับรายการ Great Star Art Show นะครับผมสิทธิธรรมโลหิตสุขนะครับเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่สาขาวิชาทัศนศิลป์นะครับคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับต้องขอบคุณทางรายการนะครับที่ให้โอกาสมานำชมนิทรรศการ Visual Art.SWU Art Exhibition 2022 นะครับ SWU นี่ย่อมาจากศรีนครินทรวิโรฒ University นะครับนิทรรศการนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นนิทรรศการที่เราจัดขึ้นทุกปีนะครับแสดงผลงานศิลปะร่วมสมัยของคณาจารย์ในสาขาทัศนศิลป์ของคณะศิลปกรรมมศวนะครับก็มีศิลปินนะครับซึ่งเป็นอาจารย์เนี่ยนะครับร่วมแสดงทั้งหมดเนี่ย10 ท่านด้วยกันนะครับทั้งคณาจารย์ประจำแล้วก็อาจารย์พิเศษนะครับอันนี้เป็นงานผลงานของอาจารย์ท่านแรกนะครับคืออาจารย์สุพจน์สิริรัชนีกรนะครับถ้าใครมีโอกาสอยากให้มาดูงานนี้นะครับเพราะว่าพวกเทคนิคเหล่านี้ถ้าเราได้มาดูงานจริงๆเนี่ยก็จะได้เห็นรายละเอียดหรือว่าได้เห็นพื้นผิวอะไรที่มีความน่าสนใจมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้เป็นงานของผมเองนะครับงานของสิทธิธรรมเองนะครับก็เอามาร่วมแสดงทั้งหมดในนิทรรศการนี้4ชิ้นนะครับก็เป็นชิ้นที่ไม่ใหญ่มากนะครับหลักๆผมจะทำงานศิลปะนามธรรมหรือว่า abstract painting นะครับงานของผมก็จะมาจากการทบทวนนะครับเหมือนกับจะทบทวนเข้าไปในสภาวะจิตใจของตัวเองอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่มันอยู่ในจิตใจของเราแล้วผมก็เอาความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยมาถ่ายทอดมานำเสนอออกมานะครับในรูปแบบของจิตรกรรมนามธรรมอันนี้ก็เป็นอาจารย์ทางด้านจิตรกรรมเหมือนกันนะครับคืออาจารย์เด่นพงษ์วงศาโรจน์นะครับอาจารย์ก็มีผลงานมากมายนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลทางศิลปกรรมมาหลายงานทีเดียวนะครับ character ที่โดดเด่นของอาจารย์เด่นพงษ์ก็จะเป็นลักษณะเนี่ยครับเป็นตัวหัวกลมๆอย่างเงี้ยนะฮะอาจารย์ก็จะสร้างเป็น character ขึ้นมาต่อเนื่องมายาวนานในงานของอาจารย์คราวนี้มาดูงาน3มิติกันบ้างนะครับงานที่เห็นอยู่หน้าจอขณะนี้นะครับก็คืองานของอาจารย์พนมศักดิ์สุวิสุทธิ์อาจารย์เป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเซรามิกอาจารย์ก็เลือก character มาตัดทอนนะครับจนกระทั่งมาเป็นงานเซรามิก3มิติมาเป็นงาน sculpture ที่น่าสนใจนี่แหละครับก็คือภาพรวมของงาน Visual Art .SWU Art Exhibition 2022 นะครับอยากให้มาชมกันที่ Palette Art Space นะครับงานมีถึงวันที่ 30 มิถุนายน 65 นี้นะครับขอบคุณมากครับ
สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะ Art News ได้ใหม่ในรายการ GreatStarsArtShow สนับสนุนโดย สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม